วันนี้ณเดชน์ก็ได้สั่งสินค้ามาเซตหนึ่งนะครับ เป็นชุดคีย์บอร์ดเมาส์หูฟังแล้วก็แผ่นรองเมาส์ เป็นแนว gaming ราคาประหยัดนะครับ สีสันสวยงาม สินค้าน่าใช้ มาดูที่ราคาจำหน่ายนะครับ ตอนนี้จำหน่ายอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะคุ้มค่ากับราคาที่เราจะจ่ายไป เก้าร้อยเก้าสิบ หรือเปล่า มาดูกันเลย และนี่ก็คือของที่ณเดชน์สั่งมานะครับ ดูสิ กล่องใหญ่มากดู เห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในนะครับ ว่ามันจะมีอะไรบ้าง พอแกะมานะครับ มันก็จะมีแบบนี้เลย วางไว้แบบนี้เลยนะครับ เพราะว่ากล่องใหญ่นะครับ เลยต้องมาถ่ายข้างนอก เดี๋ยวพอช่วงทดสอบสินค้าเราก็ค่อยเข้าไปถ่ายกันข้างในต่อนะครับ นี่ดูสิ โอ้โห ใหญ่มากเลยนะ แล้วอันนี้ก็เป็นบิลนะครับ ดูนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ใช้ส่วนลดไป ยี่สิบ บาท เหลือ เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท <laughs> เก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็จะมีคีย์บอร์ดนะครับ มีเมาส์ แล้วก็หูฟังนะครับ โอ้โห อย่างดีเลยนะ ก็ถือว่าเป็นเซตที่คุ้มค่าคุ้มราคาอีกเซตหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีของแถมเพิ่มก็คือแผ่นรองเมาส์นะครับ ค่อนข้างใหญ่พอสมควร แล้วก็จะมีที่เก็บสายไฟ ทุกอย่างจะมีแบรนด์นะครับ มีการ มีการลงทุนอะ โอเค เดี๋ยวตัดไปข้างในต่อเลยนะครับ มาดูที่ของแถมกันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแผ่นรองเมาส์มาดูใกล้ๆกันเลยนะ ดูแล้วเย็บขอบก็เรียบร้อยดีนะครับ มีโลโก้ FANTECH ด้วย น่าจะเป็นแบบแนว speed นะครับ เพราะว่าดูเลื่อนแล้วมันจะลื่นๆ ความยาวนะครับ ยี่สิบแปดจุดห้า เซน ความกว้างนะครับ ยี่สิบห้า เซน ยี่สิบแปดจุดห้า คูณ ยี่สิบห้า เซนนะครับ มาดูด้านหลังจะเป็นพื้นผิวแบบนี้ ก็น่าจะเกาะติดกับตัวโต๊ะได้ดีพอสมควรนะครับ ของแถมชิ้นต่อมาก็จะเป็นตัวเก็บสายนะครับ ก็แอบมีโฆษณานิดนึงเนาะ <laughs> มีชื่อนะครับ แล้วก็มีเบอร์โทร จะเป็นตัวพันสายเก็บสายนะครับ แบบนี้ แล้วก็ติด ประมาณแบบนี้แหละเนาะ <laughs> มาดูในส่วนของเมาส์นะครับ ลักษณะกล่องก็จะเป็นแบบนี้เลย จะมีชื่อรุ่นตามนี้เลยนะครับ สำหรับเมาส์ก็จะมีการรับประกันอยู่ที่ สอง ปี ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ โอเค เรามาดูข้างในกันเลยดีกว่า แกะกล่องมาแล้วนะครับ มาดูข้างในกล่องกันเลย ก็จะเป็นในส่วนของคู่มือนะครับ ตัวกล่องก็จะไม่มีอะไร นี่มาดูลักษณะเมาส์นะครับ อันนี้เป็นรอยจากการทดสอบใช้นะครับ ก่อนแกะกล่อง <laughs> ก่อนที่จะมาถ่ายแกะกล่องนะครับ ได้มีการทดสอบใช้นิดนึง โอเค มันก็จะมีรอยนิดนึงนะครับ อ๋อ สายที่ให้มาจะเป็นแบบสายถักนะครับ ความยาวของสายอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เมตร ก็ถือว่ายาวพอสมควรเลยเนาะ สำหรับเมาส์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเมาส์แบบ Gaming Optical Mouse ก็สามารถปรับความละเอียดได้ สี่ ระดับนะครับ ก็คือ แปดร้อย หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็ สองพันสี่ร้อย เวลาเราปรับจะกดที่ปุ่มตัวนี้นะครับ ก็คือว่าถ้าไฟกระพริบหนึ่งครั้ง ความเร็วของเมาส์จะอยู่ที่ แปดร้อย ดี พี ไอ นะครับ ถ้ากระพริบสองครั้ง ความเร็วของเมาส์จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ดี พี ไอ ถ้ากระพริบสามครั้ง ความเร็วของเมาส์จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ดี พี ไอ แล้วก็ถ้ากระพริบสี่ครั้ง ความเร็วของเมาส์จะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ดี พี ไอ ซึ่งมันจะเร็วมาก <laughs> แล้วก็ไฟตรงโลโก้นี้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ โอ้โห มันเร็วมากเลยนะ น่าจะเหมาะกับเกมยิงปืนมากกว่านะครับ ซึ่งถ้าณเดชน์ใช้งานธรรมดานะ หนึ่งพันสองร้อย หรือ หนึ่งพันหกร้อย ก็โอเคแล้วแหละ ดูลักษณะปุ่มนะครับ ปุ่มก็จะเป็นยางเหมือนเป็น rubber เห็นไหม เวลาเลื่อนนะครับ มันก็จะมีกึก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  แล้วก็สามารถกดได้ด้วย เวลาวางแล้วรู้สึกว่า มันเข้ามือดี เมาส์แบบนี้จะเหมาะกับคนที่ถนัดมือขวาแล้วก็ถนัดมือซ้ายนะครับ สามารถใช้สองมือได้นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าถ้าซื้อแยกนะครับ ซื้อแยกจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ บาท เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ ตัวนี้นะ ซื้อแยก สองร้อยยี่สิบ บาท เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะคุ้มค่าไหมนะครับ สำหรับเมาส์นะครับ ถ้าจะซื้อแยกราคาจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ บาท และนี่ก็คือในส่วนของสำหรับเมาส์ อ่ะ เรามาดูส่วนอื่นกันต่อ มาดูในส่วนของคีย์บอร์ดนะครับ ใหญ่มาก รูปทรงจะเป็นแบบนี้เลยนะ รุ่นนี้ชื่อรุ่น เค ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ มีแจ้งว่าเป็นคีย์บอร์ดไทยด้วยนะครับ แล้วก็มีการรับประกันสินค้า สอง ปี ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ อ่า เรามาแกะดูข้างในกันต่อเลยนะครับ ดูสายก่อนนะครับ สายจะเป็นแบบสายยางธรรมดานะครับ หัวก็เป็นหัว ยู เอส บี ปกติเนาะ ความยาวของสายเมื่อกี้ทดสอบวัดก็ได้ประมาณ หนึ่งเมตรสี่สิบ นะครับ ตอนนี้เสียบปลั๊กไฟแล้วนะครับ ดูสิ โดยรวมก็ดูสวยเลยนะครับ แล้วก็แป้นคีย์บอร์ดก็จะมีภาษาไทยด้วย ดูสิ เห็นไหม แป้นคีย์บอร์ดมีภาษาไทย แล้วก็ส่วนตัวภาษาอังกฤษนี่ ดูทันสมัยมาก ดูเป็นแนวแบบเกมมิ่งเลย <laughs> ดูดิ เห็นไหมครับ แป้นคีย์บอร์ดภาษาอังกฤษจะดูแนวเกมมิ่งมาก ส่วนเวลาใช้ไปนานๆสีจะลอกไหม เราต้องทดสอบดูอีกทีนะครับ ก็ถ้ามีข่าวอะไรเดี๋ยวนะเดย์ก็อาจจะมาพิมพ์ข้อมูลบอกไว้ในช่อง YouTube นะครับ ว่าใช้งานจริงเป็นแบบไหนบ้างเนาะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่งได้มา การใช้งานเป็นแบบไหนก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวมาทดสอบกดก่อน จะเป็นยางนุ่มๆนะครับ ตัวปุ่มไม่สูงมากนะ อ่ะ เดี๋ยวดูเห็นไหม ตัวปุ่มไม่ค่อยนูนสูงมาก อืม แล้วก็ปิดเปิดไฟได้ไหม รู้สึกไฟจะติดตลอดนะครับ มันมีสวิตช์ปิดไฟไหม <laughs> ถ้าใครรู้ก็พิมพ์มาบอกในช่องคอมเมนต์ได้นะครับ ตอนนี้หาสวิตช์ปิดไฟไม่เจอ และนี่ก็คือในส่วนของคีย์บอร์ดนะครับ มาดูราคาปกติกันสำหรับคีย์บอร์ดนะครับ ถ้าจะซื้อแยกราคาจะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ บาท มาดูในส่วนของหูฟังกันต่อนะครับ ลักษณะกล่องก็เป็นแบบนี้เลย ชื่อรุ่นก็คือ HG หนึ่ง เจ็ด เอส นะครับ น่าจะมีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะ โอ้ อะไรเนี่ย มีห้าสีเลยเหรอ หรือว่า อ๋อ มันเป็นสีที่มากับตัวเครื่องหรือเปล่า โอเค แกะเลยดีกว่า ก็จะมีคู่มือมานะครับ คู่มือการใช้งานนะ เป็นคู่มือที่เราอ่านกันเป็นประจำ ลำโพงก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็ไมค์จะเป็นสีแดงนะครับ สามารถใช้เป็นแบบ ยู เอส บี ได้ด้วย โอ้โห ครบเครื่องเลยเนาะ สายจะเป็นแบบสายถักนะครับ จะเป็นแบบสายถักแบบนี้ ความยาวของสายวัดเมื่อกี้นะครับ ได้ประมาณ สอง เมตรเลยนะ ในส่วนนี้แยกสายมาเป็นแบบสายแจ็คกับแบบ ยู เอส บี มาดูที่ช่องไมค์นะครับ เห็นไหม อันเล็กๆสั้นๆ ดูไม่เกะกะนะครับ ตอนนี้เสียบไฟแล้วนะครับ โอ้โห ไฟก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเลยนะครับ มันก็จะมีเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ มาดูในส่วนของตัวครอบหูฟังนะครับ โห นุ่มพอสมควร เวลาใส่ก็น่าจะปิดหูได้เต็มที่เลย ในส่วนนี้ก็จะมีการปรับระดับได้ อ่า นี่ ปรับระดับตรงนี้นะครับ เห็นไหม จะมีให้ปรับระดับได้ด้วยนะ ถ้าเราจะซื้อหูฟังแยกราคาจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท คราวนี้เราลองมารวมกันดูนะครับว่าเมาส์ สองร้อยยี่สิบ บาท คีย์บอร์ด สี่ร้อยยี่สิบ บาท หูฟัง สี่ร้อยห้าสิบ บาท รวมกันราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท และเราก็ยังจะได้แผ่นรองเมาส์มูลค่า เก้าสิบเก้า บาทแถมอีก เหมือนราคาที่ซื้อมาอีกจะลดไปประมาณ สองร้อย บาทนะครับถ้ามีเวลาก็อาจจะมาบอกเล่ากันอีกทีนึงนะครับว่าใช้งานเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้มาแกะกล่องให้ดูนะครับ ถึงความคุ้มค่าแล้วก็ดูว่าสินค้าที่ได้เป็นแบบไหน โอเค ก็ตามนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม ก็อยากให้ช่วยกันกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นะเดย์ด้วยนะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปกันต่อไป แล้วก็จะได้มีคลิปออกมาให้ท่านผู้ชมดูกันแบบหลากหลายเนาะ ก็ตามนี้ละกัน แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ